ครับผมนะครับก็ ขอกราบคำว่าสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้นะครับผมก็มานะครับรีวิวนะครับสินค้านะครับเป็นตู้ลำโพง bluetooth นะครับผมขนาดนะครับ อ่าเป็นตู้นะครับ sub bass นะครับผมสิบนิ้วนะครับโครงปั๊มแม่เหล็กหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับไว้คู่นะครับจำนวนหนึ่งดอกนะครับผม sub bass สิบนิ้วนะครับจำนวนหนึ่งดอกนะครับเสียงกลาง หกจุดห้า นิ้วนะครับ หนึ่งคู่แล้วก็แหลมโดมอีกหนึ่งคู่นะครับกับคุณภาพเสียงที่บอกว่าเลยครับว่าเพราะๆนะครับคุ้มกับราคาที่จ่ายไปแน่นอนนะครับผมในชุดนี้นะครับก็ตอนนี้ก็ทำออเดอร์ไว้นะครับพอสมควรนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับตามคลิปนะครับผมออเดอร์ล็อตนี้นะครับก็ทำไว้นะครับยังไม่มีใครจองนะครับผมสินค้าพร้อมส่งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสินค้านะครับอ่า ตู้ bluetooth ชุดนี้นะครับผมมีขายใน ลาซาด้า แล้วนะครับผมนะครับมีขายใน ลาซาด้า นะนะครับก็ นะครับหน้าร้านนะครับตามรูปโชว์ที่หน้าคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมอ่านี่คือหน้าร้านของผมนะครับเพิ่งเข้าไปนะครับอ่าสมัครเป็นสมาชิกของ ลาซาด้า นะครับผมก็ นะครับฝากกับพี่น้องนะครับลุงป้าน้าอานะครับกดติดตามนะครับในหน้าร้านนะครับ ลาซาด้า นะครับผมอ่าขึ้นข้อมูลอยู่ในข้างหน้าคลิปเลยนะครับผมก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับผมชุดนี้นะครับผม อ่าระบบนะครับตู้นะครับผมจะมีขนาด ความกว้างนะครับอ่า อ่าราคา สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับรวมส่งนะครับผมเก็บปลายทางนะครับแล้วก็ สามพันหกร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับซึ่งขนาดตู้จะเห็นในความแตกต่างนะครับ นะครับทำไมนะครับถึงทำประมาณนี้นะครับผมขนาดตู้เบสนะครับไม่เท่ากันนะครับผมระบบเสียงก็ต่างกันแค่เล็กน้อยนะครับเพราะ นิ่มขึ้นมานะครับผม ในขนาดตู้นะครับความกว้างนะครับผม ชุดนี้นะครับความกว้างจากข้างมาหาอีกข้างนะครับอยู่ที่ห้าสิบเซนติเมตรนะครับจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับคือความสูงนะครับผมอยู่ที่ห้าสิบหกเซนติเมตรนะครับจากหน้านะครับไปหลังนะครับ ลึกอยู่ที่นะครับสามสิบหกเซนติเมตรนะครับผมโอเคครับเป็นแนวตู้นี้ก็น้ำหนักนะครับ confirm นะครับอยู่ที่ยี่สิบกิโลกรัมนะครับผมยี่สิบกิโลกรัมนะครับไม่หนักไม่เบานะครับก็เอาเรื่องพอสมควรนะครับผม นะครับด้านหลังก็จะมีแอมจิ๋วนะครับ นะครับผมมีระบบเสียงไมค์นะครับเรียบร้อยนะครับผมเล่นไมค์ได้สองช่องนะครับปรับเสียงไมค์ได้อิสระนะครับแต่นะครับเสียงไมค์ชุดนี้นะครับจะมี Echo ในตัวนะครับปรับ Echo มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถปรับเบสนะครับ เร่งเสียงแหลมนะครับ หรือ tweeter นะครับผมเสียงแซกนะครับเบสนะครับได้นะครับผม volume เร่งเสียงนะครับก็ทั้งหมดก็มีปุ่มปรับเสียงอยู่ที่สามปุ่มนะครับเร่งเสียง เสียงแหลมเสียงเบสนะครับผมระบบไฟในการเล่นนะครับผมสามารถเล่น ดี ซี สิบสอง โวลต์ได้นะครับแล้วก็ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์ได้นะครับในชุดเดียวนะครับผมแล้วก็ จะมีปลั๊กไฟแถมมาด้วยนะครับสามารถเสียบปลั๊กไฟบ้านเล่นได้เลยนะครับ bluetooth นะครับเป็นเครื่องเล่น bluetooth นะครับผมชุดนี้นะครับระบบบ bluetooth ในตัวนะครับแล้วก็สามารถเล่น ยู เอส บี ได้แล้วก็ Memory Card ได้นะครับผมแล้วก็สามารถนะครับนำเสียงนะครับโทรศัพท์หรือ สัญญาณอื่นๆนะครับยกตัวอย่าง ยกยกตัวอย่างเช่นจะเป็นว่าแบบว่านะครับโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับผมหรือ อื่นๆนะครับจะเป็นกล่องรับสัญญาณจอเทียมได้หมดนะครับที่เราต้องการชุดนี้เป็นชุดขยายเสียงนะครับเพียงเรานำสัญญาณมาเสียบใส่ นะครับช่องนี้นะครับแล้วก็กดโหมดรับที่รีโมทนะครับ กดโหมดรับที่รีโมทนะครับผม ก็สามารถเล่นเป็นเสียง นั้นได้เลยนะครับผม เสียงรับเข้านะครับเสียง Input นะครับผมนี่ครับกดโหมดนะครับ จะมีรีโมทแถมให้นะครับกดโหมดตัวนี้นะครับเปลี่ยนโหมดเป็น Line In นะครับ นะครับก็สามารถเล่นเสียงได้เลยนะครับอุปกรณ์ก็จะมีนะครับปลั๊กไฟนะครับแถมให้อย่างละชุดนะครับผม แล้วก็จะมีปลั๊ก ดี ซี นะครับหัวปลั๊ก ดี ซี นะครับผม เรียบร้อยครับก็เลยรีโมทนะครับชุดหนึ่งนะครับชุดตู้ชุดหนึ่งจะมีอุปกรณ์แถมให้ประมาณนี้นะครับผมพร้อมฟังพร้อมใช้งานนะครับในชุดนี้นะครับผมตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับหลายสีนะครับน้ำตาลดำนะครับน้ำเงินขาวนะครับ ดำขาวฟ้าขาวเขียวมิ้นท์ดำนะครับผมประมาณนี้ครับตามวิดีโอนะครับผมแล้วแต่ความชอบนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับกับราคานี้นะครับผม สามพันหกร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งและ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับมีระบบเก็บเงินปลายทางนะครับผมคุ้มแน่นอนนะครับมาฟังเสียงกันเลยนะครับผมตอนนี้ก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังทำงานนะครับประกอบชุดนะครับชุดใหญ่นะครับผม กึ่งใหญ่กึ่งเล็กนะครับแต่เปิดข้างบ้านด่าแน่นอนนะครับผม นะครับเราจะมาลองเป็นแนวนี้นะครับผมเพราะว่า ทำไมนะครับถึงลองเป็นแนวแดนซ์หรือแนวดนตรีสดเป็นการแสดงนะครับก็คือว่า หลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์นะครับในการ เผยแพร่นะครับคลิปวิดีโอนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงนะครับเนี่ยครับคลิปนะครับ ปึ๊บนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับคุณภาพเสียงนี้นะครับผมจับจองเข้ามาได้ครับ มีขายใน ลาซาด้า เรียบร้อยนะครับอย่าลืมกดติดตามในช่องด้วยนะครับผม ติดตามนะครับในช่อง YouTube นะครับขอบคุณมากๆเลยครับ มาฟังกันเลยครับผม นี่ครับผมเล่นตัวนี้นะครับผม ตอนนี้เล่นไฟบ้านนะครับ มามาฟังระยะสิบเมตรกันหน่อยครับผม อ่ะหลบหน่อยครับช่างหลบหน่อย โอ้โหบังวิวมาก เนี่ยครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ก็น่าจะอยู่ที่สิบเมตรนะครับ สิบกว่าได้นะครับผม สองห้องนะครับ นะครับ คุ้มมากครับกับราคานี้ครับผม โอเคครับกับคุณภาพเสียงนะครับที่เราเทสให้ฟังนะครับถือว่านะครับราคานี้นะครับจับจองได้นะครับนะครับผมคุ้มมากๆนะครับแต่นะครับซึ่งบางท่านก็ไม่ชอบขนาดนะครับเพราะว่าขนาดมีน้ำหนักที่ใหญ่นะครับผมน้ำหนักที่หนักพอสมควรนะครับน้ำหนักประมาณยี่สิบกิโลกรัมนะครับ นะครับผมที่ผมชั่งมานะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมน้ำหนักก็ เยอะพอสมควรนะครับก็แล้วแต่ความชอบนะครับผมแต่ละเสียงนี้ราคานี้นะผมผมการันตีได้ครับว่าโดนใจนะครับผมหา ยากนะครับกับกับงบประมาณนี้นะครับกับคุณภาพเสียงเท่านี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาลองเทสเสียงไมค์ให้ดูนะครับผมอ่ะช่างเบนซ์ไปหยิบไมค์ไมค์ไมค์มาครับผมไม่ลอยครับ อยู่เคาน์เตอร์ครับผม นะครับเดี๋ยวจะมาลองไมค์ให้ดูนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับเสียง Echo ในตัวนะครับปรับ Echo มาในตัวนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับผมเสียง เราปรับ Echo ไม่ได้นะครับเพราะว่า Echo เขาจะปรับมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่เราเร่งเสียงนะครับเร่งเสียงไอ้ ให้เบาให้ดังได้นะครับผมแต่ว่าไมค์เขาจะ มี Echo มาแล้วนะครับ เนี่ยครับอ่าแล้วจะลองเป็นไมค์ลอยนะครับผมสดๆนะครับ เปิดครับโอเคใส่ถ่านนะครับไมค์ยังไม่ใส่ถ่านเลยนะครับเดี๋ยวใส่ถ่านแป๊บหนึ่งครับ นะครับลองเทสกันสดๆนะครับ ให้ชมเลยนะครับผมคุณภาพนะครับ โอเคครับผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยว นะครับเดี๋ยวให้เร่งน้องเร่งเสียงไมค์นะครับช่างเบนซ์นะครับเร่งเสียงไมค์นะครับ วอลลุ่มไมค์ครับผม โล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 นะครับยังไม่ดังเลยนะครับโอเคครับ โลเราทดสอบนะครับเอาขึ้นอีกนิดนึงครับผมเอาขึ้นอีกนิดนึง โลเราทดสอบเราทดสอบโอเคครับเนี่ยครับอันนี้คือเสียงไมค์นะครับที่เขานะครับปรับนะครับ Echo มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือ Echo ที่เขาปรับมาในตัวนะครับผมอันนี้คือเสียงไมค์นะครับ นี่ครับผมเราทดสอบเราทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับผมในช่องวัฒน์ออดิโอซาวด์ ชาแนลด้วยนะครับผมจะรู้เรื่องไหมล่ะครับ นะครับ Echo มาซะเหมือนกับร้องคาราโอเกะนะครับผมวันนี้เป็นการบรรยายนะครับ ซึ่งก็จะ โอ้โหจะประมาณนี้นะครับผม Echo นะครับ คุณภาพเสียงไมค์ก็ไม่น้อยหน้านะครับผมเพราะครับ โอเคครับก็ ขอนะครับสิ้นสุดในการรีวิวตู้นะครับ เป็นเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับในช่องวัฒน์ออดิโอซาวด์ ชาแนลนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันไปเรื่อยนะครับผมขอกราบคำว่าสวัสดีครับ